ข้อยี่สิบสี่การเสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีในการกำหนดนโยบายแผนงานก็ดีการออกหนังสือความชำนาญในการประกอบโรคศิลป์ก็ดีเป็นหน้าที่ของใครครับ กำหนดนโยบายการออกหนังสือความชำนาญต้องเป็นกรรมต้องเป็นจาก คณะกรรมการวิชาชีพ นะครับ แล้วก็ต้องเสนอต่อใคร เสนอความชำนาญในการประกอบโรคศิลปะก็ดีเป็นอำนาจของใคร เสนอความเห็นต่อต่อรัฐมนตรีเนี่ยต้องเป็นอำนาจของคณะกรรมการ กรรมการเสนอต่อรัฐมนตรีถูกไหม ข้อขอไข่นะครับ ยี่สิบห้าคณะกรรมการการประกอบโรคศิลป์กับกรรมการวิชาชีพนอกจากพ้นตำแหน่งตามวาระแล้วยังมีการพ้นตำแหน่งโดยรัฐมนตรีให้ออกหรือขาดคุณสมบัติ ในกรณีดังกล่าว นะครับหมายถึงข้อใด ใครที่รัฐมนตรีให้ออกได้ก็คือต้องเป็นผู้ คงทรงคุณวุฒิ นะครับ แล้วก็ส่วนที่ ขาดคุณสมบัติ ก็ต้องเป็นผู้ที่มาจากการเลือกตั้งถูกต้อง ข้อคอควาย ยี่สิบหกวาระสองปีสามปีก็ดีเป็นวาระของกรรมการการประกอบเลขศิลปะกับกรรมการวิชาชีพข้อใดถูกต้อง ก็คือใครครับ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการสองปีผู้ทรงวุฒิวิชาชีพกี่ปีครับ สามปีครับอันนี้ข้อนี้ก็ชอบออกบ่อยนะเรื่องวาระของผู้ทรงคุณวุฒิ นะ ยี่สิบเจ็ดคณะกรรมการการประกอบโรคศิลป์มาประชุมสิบเจ็ดโดยประธานไม่ได้มาและไม่ได้มอบหมายให้ใครจะประชุมได้หรือไม่ครับ ได้ได้เพราะมีรองประธาน ได้ถูกไหมเพราะให้รองประธานเป็นที่เพราะเขามีประธานกับรองประธานแล้ว ข้อยี่สิบแปดกรรมการการประกอบโรคศิลป์มาประชุมครบทั้งหมด เมื่อมีมติของที่ประชุมเสียงเท่ากันใครเป็นผู้ชี้ขาดครับ ใครครับก็คือประธานคือใคร อ่าถูกต้องก็คือปลัดกระทรวงนั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนประธานเป็นผู้ชี้ขาดเราก็ต้องรู้ว่าประธานเป็นใครนะ ยี่สิบเก้าคำว่าอนุโลมหมายถึงอะไรและการและการกระทำของพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาก็ดีมีความหมายหรือการกระทำอย่างไรครับ อนุโลมก็คืออะไรครับคล้อยตาม นะฮะ คล้อยตามนั่นเองแล้วก็ การกระทำของพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาก็แสดงมีสิทธิ์อะไรครับ ยึดอายัด ใช่ไหมจับยึดอายัดหลักฐานเอกสารหลักต่างต่างๆได้นะครับข้อควาย พนักงานตามข้อสามสิบพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาตามพระราชบัญญัตินี้หมายถึงข้อใดไม่ถูกต้อง ออกข้อใดถูกต้องที่สุดก็คือกรรมการอนุกรรมการกรรมการวิชาชีพอันนี้ก็ประกก็พูดไว้ในพรบเลยถูกไหม นะครับ สามสิบเอ็ดคณะกรรมการและกรรมการวิชาชีพเรียกผู้ประกอบโรคศิลป์ให้มาพบ หากผู้ประกอบโรคศิลป์ไม่มาพบจะมีความผิดอะไรหรือไม่เพราะอะไรมีไหม มีครับเพราะเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติอ้าวเข้ามาอีกแล้ว พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> เพราะว่าบทบัญญัติได้กำหนดไว้แล้วมีโทษเท่าไหร่จำได้ไหม ถ้าไม่ ไม่ไปเนี่ย มีจำคุกด้วยไหม หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนหนึ่งพันหรือเปล่า เอา หนึ่งเดือนหนึ่งพันใช่ไหม นะฮะ
เดือนหนึ่งพันหนึ่งบาท
ครับอ่านั่นแหละ
มาอีกแล้วอาจารย์
ใช่มาอีกแล้ว <laughs> ขอขอไข่ เออ สามสิบสองการประชุมกรรมการอนุกรรมการที่ได้รับเบี้ยประชุม ต้องเป็นอะไรครับ เป็นระเบียบรัฐมนตรีกำหนดโดยที่ต้องผ่านความเห็นชอบจากใครครับ กระทรวงถูกต้องกระทรวงการคลังครับ สามสิบสามการประกอบโรคศิลป์มีข้อห้ามและข้อยกเว้นสำหรับข้อห้ามในการประกอบโรคศิลป์คืออะไร นะห้ามมิให้ผู้คนทำการประกอบทำการอื่นใดผู้มีสิทธิประกอบโดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนห้ามมิให้ มีข้อ ประกอบโรคศิลป์ขึ้นทะเบียนจากกระทรวงสาธารณสุข ห้ามมิให้ผู้ใดทำการประกอบโรคศิลปะหรือประกอบวิชาชีพโดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนจากผู้รับอนุญาต และรับอนุญาตจากคณะกรรมการวิชาชีพข้องอนะ นะครับข้องอนะครับเพราะว่าคนที่ให้ใบอนุญาตหรือออกใบอนุญาตได้ก็คือกรรมการ วิชาชีพนะครับอืมอย่าลืม สามสิบสี่ข้อยกเว้นในการประกอบโรคศิลป์โดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนและรับอนุญาตมีหลายข้อข้อใดไม่ได้รับการยกเว้น นะครับไม่ได้รับการยกเว้นแสดงว่าอะไร แสดงว่าทำแล้วถูกจับไหม มิได้รับการยกเว้น
ขอไข่
ประกอบโรคศิลป์จากต่างประเทศมาโดยที่รับอนุมัติจากรัฐมนตรี ต่างประเทศนะ อนุมัติจากรัฐมนตรีได้นะ เช่นศาสตร์อะไรไหม ไคโรแพคติกกับทัศนมาตรศาสตร์ตอนนี้ เมื่อก่อนแพทย์แผนจีนก็เหมือนกันนะ ไคโรแพคติกก็เหมือนกันเมื่อก่อนนี้ไคโรแพคติก นะตอนนี้เป็นศาสตร์ มิได้รับการยกเว้นการประกอบช่วยเหลือเยียวยาตามธรรมจรรยาโดยไม่ได้รับสิ่งตอบแทนอันนี้ก็ยกเว้น ผู้ประกอบโรคศิลปะจากต่างประเทศมาประกอบศิลปะโดยได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีอันนี้ก็ยกเว้นนี่ นะครับบุคคลซึ่งได้รับการอบรมทำการระหว่างหรือถ่ายทอดในการ ในความรู้ในการควบคุมของผู้ประกอบโรคศิลปะผู้นั้นอันนี้ก็ถือว่ายกเว้น ในสถานพยาบาลก็ยกเว้น อืมถ้าจะชัดเจนก็อาจจะตีความหมายตรงขอไข่ได้เพราะว่าคำว่าผู้ประกอบโรคศิลปะจากต่างประเทศนี้ จะต้องเป็นศาสตร์ที่อะไรครับไม่มีในประเทศไทยด้วยเนาะ ถูกไหม ถ้ามีในประเทศไทยนี่จะได้รับอนุมัติได้ไหม ไม่ได้นะ อย่างกรณีไคโรแพรกติกในประเทศไทยไม่มี สมัยก่อนนะ งั้นก็ข้อขอไข่นี่ชัดเจนที่สุด นะก็คือกรณีที่ต้อง ถ้าจะให้ชัดเจนก็คือต้องบอกว่าผู้ประกอบโรคศิลปะ จากต่างประเทศที่ ศาสตร์ความรู้นะที่ประเทศไทยไม่มีนะครับ เกิดเขาเอาผู้ประกอบโรคศิลปะ อย่างกายภาพบำบัดจากต่างประเทศเข้ามาเงี้ย นะฮะไม่ได้นะครับเราทำไม่ได้ประเทศเรายังไม่ได้อนุญาต สามสิบห้าข้อใดต่อไปนี้บุคคลใด นะข้อใดที่ได้รับการข้อยกเว้นในการประกอบโรคศิลป์โดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนและรับอนุญาต ผู้ทำการนวดอบสมุนไพรในโรงพยาบาลอันนี้ทำได้ บุคคลทางราชการปฏิบัติงานในสถานที่ดังกล่าวโอเค นักเรียนนักศึกษาทั้งแผนไทยปัจจุบันทำการฝึกในการควบคุมของผู้ให้การฝึกหัด ผู้ได้รับการอบรมชมรมโครงการ อ๋อนี้ไม่ได้ถูกไหม งองูครับถูกต้องไม่ได้ครับ มีหลายคนเข้าใจผิดนะ โดยเฉพาะบางสมาคมนะ ก็ไป ทำให้คนเข้าใจผิด จริงๆแล้วไม่ได้ครับ จะต้องได้รับการอนุมัติจากกรรมการวิชาชีพก่อนด้วยซ้ำสามสิบหกนักเรียนนักศึกษาหรือผู้เข้ารับการฝึกอบรมหรือรับการถ่ายทอดความรู้ทั้งแผนปัจจุบันหรือแผนไทย ทำการฝึกอบรม นะฝึกหัดประกอบโรคศิลปะจะกระทำได้จะต้องอยู่ในความควบคุมของใครครับ ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการ การประกอบโรคศิลป์หรือผู้ได้รับอนุญาตจากคณะรัฐมนตรี ต้องได้รับอนุญาตการประกอบโรคศิลป์ตามพระราชบัญญัติหรือกระทรวงทบวงกรม จะกระทำได้ต้องอยู่ในความควบคุมของ
ได้รับอนุญาตประกอบโรคศิลปะ
อืมใช่ ใช่
ตามพร
ตามพรบนั้นๆนะ ต้องเป็นผู้ประกอบโรคศิลป์ถูกไหม โอเค ข้อสามสิบเจ็ดบุคคลใน บุคคลผู้ประกอบวิชาชีพที่ยังกฎหมายไทยไม่รองเนี่ยไม่ไม่มีกฎหมายไทยรับรองนี่ไง จะกระทำได้หรือไม่อย่างไร ทำได้ไหม ยกตัวอย่างเช่นไคโรแพรคติกเนี้ยประเทศไทยยังไม่ได้มีการรับรอง ได้ต้องผ่านการอนุมัติจากใคร รัฐ
มนตรี
ถูกต้องครับอย่างตอนนี้มีสองศาสตร์ ก็คือไคโรแพรคติกกับทัศนมาตรศาสตร์นะ เดิมแพทย์แผนจีนก็เหมือนกันนะ แพทย์แผนจีนเนี่ยก็เข้ามาตั้งแต่ปีสี่สาม ซึ่งรัฐมนตรีอนุมัติให้ให้ทำประกอบวิชาชีพได้แต่ตอนนั้นก็ยังเป็นแค่เป็นศาสตร์แล้วก็ต้องต่ออนุญาตทุกสองปี แต่เมื่อปีห้าสามล่าสุดนี้เองนะครับก็ได้เข้ามาอยู่ในสาขาการประกอบโรคศิลป์ของพรบนี้เต็มตัวแล้วนะครับ สามสิบแปดผู้ขอขึ้นทะเบียนและรับอนุญาตเป็นผู้ประกอบโรคศิลป์จะต้องมีอะไรข้อใดถูกต้องที่สุด มีอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีถูกไหมเป็นผู้มีความรู้ในวิชาชีพตามมาตราสามสิบสาม ต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตราสามสิบสอง ไม่เคยต้องโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุด
กอไก่
อืม กอไก่ต้องมีอายุครับต้องมีอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีก็ถูกแล้วไง ใช่ไหม
คุณสมบัติเขาเรียกว่า
ต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม ตามมาตราสามสิบสองด้วย ไม่เคยต้องโทษจำคุกอันนี้เขาต้องงองูชัดเจนกว่าครับ ไม่เคยต้องโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุด โดยที่คณะกรรมการจะเห็นว่ามันเป็น อะไรความเสื่อมเสียถูกไหม
ก็เข้าข่าย ไม่มีลักษณะต้องห้าม
คือเขาบอกไม่ข้อใดถูกต้องที่สุด การขอขึ้น ต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม อันนี้เขาหมายถึงว่า มาตราสามสิบสอง หมายถึงว่าคนที่จะขึ้นทะเบียนได้นะ คนที่จะขึ้นทะเบียน
พิจารณาโดยสป
ต้องข้อไหนครับ อ่ะโกะว่าไง
อ่า คุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม โทษครับไม่เคยต้องโทษจำคุก
มันไม่มีคำว่าโดยอะไรครับโดยประมาท หรือละหูโทษถูกไหม มันอาจจะเป็นคดีที่รุนแรงอ่ะ สมมติว่าคนคนนี้เคยข่มขืนคนมาหรือฆ่าคนตายโดยเจตนาหรือหรือกระทำความผิดเกี่ยวกับด้านการประกอบโรคศิลป์มาก่อนโดยจำคุกแล้วเนี่ย คณะกรรมการเห็นว่าเป็นคดีที่เสื่อมเสียก็ไม่สามารถที่จะ ขึ้นทะเบียนได้ถูกไหม เพราะตรงนี้มันสั้นไปไง ถูกไหม งั้นคนแต่ไอ้ข้อคอเนี่ยต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามถึงจะขึ้นทะเบียนได้ก็ถูกแล้ว งั้นข้ององูนะ เพราะว่าไม่ได้มีคำว่า เหมือนกับความผิดลหุโทษหรือความผิดโดยประมาทเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ถือแต่เขาบอกว่าไอ้โทษจำคุกหรือพิพากษาเนี่ยอาจจะเป็นคดีร้ายแรงก็ได้ หรือกระทำเสื่อมเสียเกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพมาก่อนก็ได้ถูกไหม งั้นโทษของงองูจะถูกที่สุดนะ
ครับ
สามสิบเก้าบุคคลมีอายุต่ำกว่ายี่สิบปีบริบูรณ์ก็ดีเป็นผู้ติดยาเสพติดให้โทษก็ดี นะฮะหมายหมายถึงอะไรสำหรับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและรับอนุญาต เป็นไรครับ ถือว่าขาด คุณสมบัติ แล้วก็มีลักษณะ ต้องห้ามถูกไหมอ่า ขาดคุณสมบัติด้วยก็คืออายุ อายุเนี่ยอ่าต่ำกว่ายี่สิบถูกละ ข้อสี่สิบในดำประกอบโรคศิลป์โดยได้ขึ้นทะเบียนรับอนุญาตนะฮะแล้วก็ทำการข่มขืนชำเราถือว่าในดำขาดคุณสมบัติหรือไม่อย่างไร เออ
ครับ ผ่าน เพราะมีความประพฤติเสียหาย
การกระทำข่มขืนชำเรา ขาดเพราะมีความผู้เสียหายซึ่งคณะกรรมการวิชาชีพเห็นว่าอาจจะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียแห่งเกียรติศักดิ์วิชาชีพได้ถูกไหม นะครับ นะฮะแต่แต่จริงกระบวนการมันต้องมีกระบวนการสืบสวนอะไรก่อนนะเนาะ ว่าไปแต่กรรมการพอคณะกรรมการเห็นโอ้โห นะก็ก็แน่นอนต้องถูกปลดแน่นอนถูกยกเลิกหรือถูกเพิกถอนใบอนุญาต สี่สิบเอ็ดนายแดงได้ขึ้นทะเบียนและรับอนุญาตเป็นผู้ประกอบโรคศิลป์ หาต้องโทษจำคุกถามว่านายแดงจะขาดคุณสมบัติหรือไม่เห็นไหมเนี่ย เขาบอกต้องโทษจำคุกแต่เขาไม่ได้บอกว่า จำคุกด้วยอะไรถูกไหม เพราะฉะนั้น
ด้วยความ
เออมันอาจ ขาดเขาก็อาจขาดทำให้เกิดเสื่อมเสียเรารู้ได้ยังไงว่าเสื่อมเสีย ใช่ไหมเป็นโทษลหุโทษก็ได้หรือประมาทก็ได้นี่ ขาดเพราะเป็นคนที่ทำให้เสื่อมเสียวิชาชีพก็ไม่รู้อีก ไม่ขาด เพราะ คดียังไม่ถึงที่สุดนะคดีที่กรรมการวิชาชีพยังไม่พิจารณา แล้วก็ยังไม่ได้ออกความเห็นอันนี้น่าจะชัดเจนที่สุดนะก็งองูเพราะตามหลักแล้ว เมื่อเกิดคำพิพากษาขึ้นมาตัวคณะกรรมการวิชาชีพต้องพิจารณาก่อนว่าคดีนั้นมัน ทำให้เสื่อมเสียแห่งเกียรติศักดิ์วิชาชีพหรือไม่ถูกไหม นะฮะต้องผ่านกระบวนการตรงนั้นก่อน ของกรรมการวิชาชีพก่อนแล้วกรรมการวิชาชีพจึงจะจะพิจารณาว่าขาดคุณสมบัติหรือไม่นะครับไม่ได้เกี่ยวกับศาลแล้วนะศาลจะเป็นผู้ตัดสินในเรื่องของโทษทางอาญาเอง สี่สิบสอง ผู้ประกอบโรคศิลป์โดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนรับอนุญาตต้องโทษจำคุกคดีถึงที่สุดและเป็นคดีร้ายแรง ถามว่าผู้นั้นขาดคุณสมบัติตามมาตราสามสิบสองหรือไม่เพราะอะไร ขาดไหม ขาด เพราะว่าคดีถึงที่สุดแล้ว ก็เพราะมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราสามสิบสอง นะครับนั่นเอง ก็เพราะว่ามีต้องห้ามนั่นเองข้อกไก่ สี่สิบสามผู้ประกอบโรคศิลป์ที่ได้ขึ้นทะเบียนและรับอนุญาตแล้วต่อมาประสบอุบัติเหตุถูกตัดขา อยากทราบว่าเป็น ผู้เป็นอ่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติหรือไม่และจะประกอบโรคศิลป์ได้หรือไม่ แค่ตัดขา ไม่ขาด เพราะอะไรครับ
ก็ยังทำงานได้
อืมไม่ขาดผู้ประกอบโรคศิลปะเพราะเกิดขึ้นได้หลังจากทะเบียนเพราะมันไม่ได้เกี่ยวนะ อันนี้ไม่ขาดเพราะกฎหมายอนุญาตพิเศษสำหรับคนพิการ <laughs> และผู้ประกอบยังไม่มียังไม่ได้ชัดเจน ก็น่าจะเป็นข้อข้อไหนครับ ข้อไก่เนาะ มันเกิดขึ้นหลังจากแล้วก็ต้องมาพิจารณาอีกทีนึง สี่สิบสี่ความรู้ในวิชาชีพของผู้ขอขึ้นทะเบียนและรับอนุญาตประกอบโรคศิลปะสาขาแผนไทยข้อใดไม่ถูกต้อง การที่จะได้รับ ก็ต้อง อันนี้เขาบอกได้รับถ่ายทอดจากผู้ประกอบโรคศิลปะซึ่งถ่ายทอดอาจจะนำความอาจจะสอบความรู้จากกรรมการได้รับถ่ายทอดจากสถาบัน นะแผนไทยที่คณะกรรมการวิชาชีพแผนไทยรับรองและอาจสอบความรู้ก่อน ได้รับการอบรมศึกษาถ่ายทอดจากผู้ประกอบโรคศิลปะ ผู้ได้รับอนุญาตให้ถ่ายทอดต้องผ่านการสอบจาก คณะกรรมการวิชาชีพก่อน เป็นผู้รับการรับรองผ่านการเมืองกรรมการวิชาชีพสาขาแพทย์แผนไทย ข้อไหนไม่ถูกต้องครับ
ขอไข่
ขอไข่เพราะอะไรอ่ะได้รับการอบรมจากสถาบันการศึกษาที่กรรมการวิชาชีพรับรอง และอาจสอบความรู้ก่อนอันนี้ก็ต้องอย่างเช่นมหาลัยนะ อันนี้ไม่ไม่ไม่ถือว่าถูกถือว่ารับได้ เพราะว่าสถาบันต่างๆ
คอควาย
ต้องคอควายถูกต้อง คอควายผิดเพราะอะไรครับ ผิดเพราะผิดจุดไหนรู้
ถ่ายทอดจากผู้ประกอบโรคศิลปะ
ผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ถ่ายทอดความรู้และต้องผ่านสอบความรู้จากกรรมการ ได้รับถ่ายทอดความรู้จากผู้ประกอบโรคศิลปะ ผู้ได้รับอนุญาตให้ถ่ายทอดความรู้ต้องผ่าน และต้องผ่านจริงๆแล้วเขาไม่ได้บังคับถูกไหม เขาบอกอาจจะต้อง ในกฎหมายอาจสอบความรู้ก่อนโหผิดตรงนี้เอง ใช่ไหมในกฎหมายไม่ได้บังคับนะว่าต้องสอบนะ จำได้ไหม แต่ตรงนี้
สอบก็ได้
เออเขาเขาแค่พูดว่าอาจต้องอาจสอบความรู้ก่อน แต่ในนี้เป็นการบังคับเลยถูกไหม และ โอ้โหนิดเดียว <laughs> ถ้าดูไม่ละเอียดหรือจำไม่แม่นนะ และต้องผ่านถูกไหม ถ้าคุณลองเปิดกฎหมายดูเนี่ยเขาไม่ได้บังคับถูกไหม เขาจะพูดลักษณะว่าอาจสอบความรู้ก่อนก็ได้เหมือนข้อขอ ถูกไหมข้อกอก็เหมือนกันอาจสอบความรู้ก่อนก็ได้ งั้นข้อคอควายผิดนิดเดียวครับ โอ้ข้อนี้ข้อสอบชุดนี้ก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ ผู้ประกอบโรคศิลป์แผนไทยจะขึ้นทะเบียนรับอนุญาตต้องมีความรู้ในวิชาชีพข้อใดไม่ถูกต้อง มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่ตามกฎหมายภูมิปัญญาไทยมีไหมเนี่ย <laughs> ข้อไหนครับ ผู้เรียนหรือฝึกอบรมวิชานวดไทยที่กระทรวงสาธารณสุข อันนี้ก็
ช้อยไม่มีครับอาจารย์
ฮะ
ช้อยไม่มีครับ
อ๋อช้อยไม่มีเหรอ
ช้อยมันยังไม่
อ๋อมันช้าอยู่เนาะ เขาบอกว่าผู้ประกอบโรคศิลป์สาขาแพทย์แผนไทยจะขึ้นทะเบียนและรับอนุญาตจะต้องมีความรู้ในข้อใด นะครับแต่เขาถามว่าไม่ถูกต้อง ข้อกอเขาบอกว่าผู้เรียนหรือผู้ฝึกอบรมวิชานวดไทยที่กระทรวงสาธารณสุขนี่ไปขึ้นได้ไหม ไปไม่ได้ถูกต้องไม่เกี่ยวเลยบางคนหลงผิดนะ
ไม่ได้
เรียนที่สาธารณสุขเรียนที่กระทรวงเรียนที่กระทรวงไม่เกี่ยวเลยนะ สามร้อยชั่วโมงเจ็ดไอ้สามเจ็ดสองแปดร้อยก็จริงอ่ะไม่เกี่ยวเลยครับต้องผ่านการอบรมถ่ายทอดจาก ครูนะครับ แล้วก็ได้รับอนุมัติถ่ายทอดจากกรรมการวิชาชีพก็คือได้รับการอบรมเป็นครูซะก่อน นะครับหรือข้อคอควายอาจจะจากสถาบันกรรมการวิชาชีพก็รับรองก็ถูกแล้ว วงเล็บขอส่วนวงเล็บคององูก็คือผู้มีสิทธิ์ ก็คืออาจจะได้รับการรับรองได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานราชการโดยเฉพาะ และได้ผ่านการประเมินแก้เงื่อนไขของกรรมการวิชาชีพก็คือพวกหมอภูมิปัญญาต่างๆนะ ที่ท่านอายุมากท่านไม่สามารถมานั่งเรียนอย่างเราได้ ก็มีกขอคอนะสามวงเล็บ สี่สิบหก ผู้ได้รับการอบรมหรือถ่ายทอดความรู้จากผู้การ จากจากผู้ประกอบโรคศิลปะซึ่งได้รับอนุญาตให้ถ่ายทอดความรู้สาขาเภสัชกรรมและเวชกรรม นะผ่านได้กี่ปีจึงหมดสิทธิ์โอ จำได้ไหม
ขอช้อยเลยครับอาจารย์
ช้อยขึ้นไหมขึ้นไหม
ยังไม่ขึ้นครับ หก หกปีเก้าปี
อืม เมื่อสอบเมื่อไม่สอบหรือสอบไม่ผ่าน
ครับ
มันใช้เวลากี่เท่านะสามเท่านะ หกปีเก้าปี